ผมเตสุสิทธิ์ชูใจ วันนี้เราอยู่ในเกม Super Sus นั่นเอง ซึ่งผมเพิ่งโหลดเข้ามาเล่นนะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้ผมก็อธิบายด้วยว่าทำไมผมถึงลงคลิปช้าลงคลิปน้อย
ลูกเรือทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม
คือช่วงนี้อะครับ ผมติดสอบ ครูเขาเลยเร่งให้ส่งงานเร่งเร่งงานเยอะๆ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำอะครับ แต่ก็พอมีเวลามาทำอยู่นะครับ วันนี้กับ Super Sus นั่นเอง ผมจะแกล้งเขาก่อนนะ ซึ่งด้วยความที่ผมเพิ่งโหลดมันก็จะให้ผมฝึกก่อน โชคดีนะที่เขาไม่เดินตาม ถ้าเขาเดินไปตรงนั้นคือเราจบเลย ผมจะทำเป็นน้ำมันนะ เพราะว่าเวลาเราทำน้ำมันเสร็จหนึ่งครั้งอ่ะ มันจะไม่ขึ้น เกือบแล้ว เกือบแล้ว เหลือง เหลือง เกือบแล้ว เอาแดงป่าเลย แล้วก็ไปต่อ เขาไม่ได้ไปดูศพ ตอนนี้ผมกำลังได้เปรียบ แถมยังถ้าเขา report เขาก็ไม่รู้อีกว่าผมเป็นใคร แล้วเขาก็ยังติดอีกด้วย แต่ถ้าเขาเดินผ่านมาฝั่งนี้ ผมก็จะเจอเขาแบบนี้ ฮะ รีบไปทำดีกว่า เร่งทำเป็นทำนะคุณ <laughs> ดูสิอ่ามันไม่ติด ทุกคนน่าจะมีคนไปทางนู้นผมจะไปรอดักอยู่ เพราะว่าเขาต้องเดินสองฝั่งนี้เท่านั้น <coughs> เขาต้องเดินสองฝั่งนี้เท่านั้น ไม่ก็เขาต้องเดินฝั่งนั้น ซึ่งเพื่อนผมอยู่ yes ซึ่งเป็นตาแรกนะทุกคนมันก็จะฝึกประมาณนี้
สัญญาเลยว่าจะไม่มีใครมีชีวิตรอดไปได้
อันนี้ก็เป็นการฝึกครั้งแรกนะ แต่ถ้าเราลองเล่นธรรมดาดูก่อน นี่นะครับ อันนี้เล่นจริงมันจะไม่ง่ายเหมือนกับที่คราวก่อนนะครับ อ่ะ กับ ซึ่งผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะ ถ้าใครรู้ว่าเปลี่ยนชื่อยังไงก็ส่งคลิปมาได้นะครับ หรือก็สอนได้นะครับ พอดีผมไม่ค่อยรู้เพิ่งเพิ่งโหลดเกมมา เพราะเห็นว่ามันคล้าย Among Us ดี แค่ Among Us มันเล่นยากกว่า
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
เป็นลูกเรือ อืม ได้ อันนี้ยังได้อยู่นะครับ ตาแรกก็เป็นลูกเรือเลยอะ หู สองตัว ฆาตกร quest ก็เยอะเกิน ออกซิเจนเหรอ ออกซิเจนเติมเชื้อเพลิงครั้ง งั้นผมไม่เติมเชื้อเพลิงนะ เพราะสำหรับผมมันแบบยากเกินอะ คือมันผมขี้เกียจเดินไปมาพูดประมาณนั้น ถ้าคุณเห็นผมเดินวนก็ไม่รู้เหมือนกันอะ หรือเดินติดก็เป็นเพราะว่าเพิ่งเคยเล่นมันก็จะควบคุมยากนิดนึง
ที่นี่คือห้องวงจรปิดกดปุ่มวงจรปิดคุณสามารถดูวงจรปิดเรียลไทม์ที่ทางเข้าบางส่วนจำลายนะที่น่าสงสัย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ กราบเรียนประทานอภัยเราผู้ที่มียศยศศักดิ์สูงส่งกว่ากระผม เฮ้ย คนตายเหรอ สีเหลือง เมื่อกี้ไม่ไม่เจอสีเหลืองในกล้องเลยนะ ถ้าใครเจอก็ขอโทษด้วย เมื่อกี้ไม่ได้ไปโฟกัส ได้เวลา เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้ว ขี้เกียจฟัง เจอศพเหรอ สีแดงเป็นคนฆ่า จริงเปล่า รอดูสีแดงก่อน โอ้โห สีเขียว กูไม่รู้อ่ะ ผมเป็นคนหูเบาอะครับ ผมเป็นคนหูเบา ผมไม่รู้ ผมหูเบา อย่าไปเอาอะไรจากผมเลย ผมหูเบา มาฟังกันนะครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ ต่อไปนะครับ อันที่สอง หรือถ้าใครจะอ่านแชทก็ได้นะครับ อ้าว เฮ้ย กูโดนโหวตเฉย อ้าว เฮ้ย มองคิดว่าม่วงอาจจะเป็นนะ ดูจากม่วงแล้วอะ เพราะว่าโบทแบบไร้เหตุผลมาก อือฮึ สีน้ำตาลผ่านห้องแอดมิน อันเนี้ยมันจะ กล้องมันมีเขียวแค่สี่ตัว ชมพูกับส้มเจอกัน สีม่วงเดินผ่าน สีน้ำเงินเดินตาม อืม อืม พออ่านเดินเข้ามา สีม่วงอยู่ ห้องหมอ อืมอืมอืม สีม่วงเลยตามสีน้ำฟ้า สีเขียวเข้าไป อ้าวเฮ้ย รู้เลย อันเนี้ยน่ะ อันนี้แน่นอน สี ผม ผมไม่คิดว่าสีม่วงเป็นอ่ะ สีม่วงควรจะปาดตั้งนานแล้ว ฟ้ามินน่าสงสัย จากการคิดนะ สีฟ้ามินไม่ควรทำ หรือสีม่วงก็ได้ในกรณีเนี้ย ผมคิดว่าสีม่วงไม่ได้เป็นนะ เพราะเขาสามารถปาดได้ตั้งแต่ตรงนั้นเลย ฮะ อ๋อฮะ ปวดหัวเลย
ภารกิจสำเร็จแล้ว
งั้นเราจะไปตาที่สองกันนะครับ เอาของอะไรอีกเนี่ย อ๋อ คิดว่าซื้อบทบาทใหม่ ในอำเภอ
ฉันมีลูกกระ
ซึ่งถ้าใครได้ยินเสียงกินก็
ฉันมีลูกกระ
เดี๋ยวผม เอ เอส เอ็ม อาร์ เองครับ เอ้า อันนี้คืออะไร เอ้า เปลี่ยนชื่อได้เหรอ งั้นผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดี งั้น เอาแบบนี้ ถ้าคลิปนี้ คนที่คอมเมนต์แล้ว คอมเมนต์ชื่อในซุปเปอร์ซันและมีคนกดหัวใจเยอะสุด ผมจะเอาชื่อนั้น งั้นผมจะใช้ชื่อเล่นๆไปก่อนว่า มือย่อมาจากมันเดอร์ ในภาษาอังกฤษที่แปลว่า อันนั้นนะครับ แบบชิง อือหือ สีแดงเลย โอกาสเป็นเยอะอยู่นะ สีโทษอุ่นส่วนใหญ่มักจะเป็นฆาตกร ผมคิดว่าผมอาจจะได้เป็นนายอำเภอ เพราะเมื่อกี้ผมซื้อมา โอกาสได้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าซื้อมา เหมือนแบบ ให้เราดูก่อนอะ โจมตีตัวแฝง หากโจมตีลูกลูกเรือผมจะตายอ๋อ
คุณคือนายอำเภอแห่งความยุติธรรมทักษะของคุณคือโจมตี
คือประมาณว่า
และกำจัดตัวแฝงแต่ระวังด้วยถ้าคุณโจมตีคนผิดคุณจะถูกกำจัด
ถ้าผมทำผิดผมตายผมทำถูกผมรอด ว่างั้น อืม เมื่อกี้ผมเห็นสีเหลืองอยู่ข้างบน สีชมพูผ่านห้องแอดมิน สีเหลืองลงมา ไม่สนใจ สีส้มเดินผ่าน สีขาวเดินมา ต้องเจอสีน้ำตาล สีขาวเดินมา สีน้ำตาลน่าจะทำ quest สีเหลืองเดินมา สีน้ำตาลเดินลงมาตาม สีเหลืองเดินผ่านห้องพยาบาล ฮะ สีน้ำเงินมันไม่ใช่ป่ะ จากความรู้สึกผมอะสีน้ำเงินแน่นอน เพราะแบบเราไม่เจออยู่ในกล้องเลยอะอยู่ดีๆก็โผล่มา ผมสงสัยสีน้ำเงินผมจะโหวตตามความรู้สึกอะมันไม่ควรโผล่มาในห้องนั้นอะจากความรู้สึกอะอืม มันโกหกละ มันโกหกว่ามันเป็นนายอำเภอ แต่ผมเป็น ไม่ได้ แต่ว่า อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าผมไปเล่นโหมดอื่นอะเช่นโหมดไอเนี่ย โหมดผู้เชี่ยวชาญอะผมจะปิดไมค์เอาไว้นะ แบบกลัวแบบโดนแบนไงครับ ไม่ก็ผมอาจจะเปิดเอาไว้ก็ได้ แต่อาจจะเบลอเสียงคนพูด เพราะว่าก็คงไม่มีใครอยากให้ช่องตัวเองหายไปหรอกเรื่องเป็นอันที่เข้าใจกันนะครับฮะ สีเขียวออกได้ไง เมื่อกี้ยังสงสัยสีม่วง ฮะ ฮะโอ้โห นี่ไม่ค่อยถนัดเลยสีขาวเดินออกมาจากห้องแอดมิน สีม่วงเดินลงมามาเช็ค แล้วผมตายคือสีม่วงเป็น อืม สีม่วงมาทำให้เราเชื่อใจหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะตามล่าสีน้ำเงิน
คุณโจมตีพลาดโดนลูกเรือดังนั้นเลยเป็นคัดออกทีมที่ในเกมรอบนี้ มีหมอเขาจะช่วยฟื้นชีพให้คุณกรุณารอสักครู่
โอ้โห ใครเป็นน่ะอืมยืนเฉยอืมโอ้โห ขอบคุณมากพี่ อืม เขาไม่คิดเลยเหรอว่าผมเป็นฆาตกรอ่ะ แต่ผมสงสัย จีฟ้าอ่อน มันไม่ใช่ปะไม่ใช่ อืม ผมจะลองพูดไปดูว่าเขาโกหก ดูซิว่ามีใครเชื่อผมไหม จากความรู้สึกผมม่วงน่าจะโกหก อ้าว บอกให้ยิงขนาดนี้ก็ต้องยิง แต่ม่วงน่าจะตายก่อน แต่ม่วงต้องเป็น บอกแล้ว ซึ่งก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ งั้นก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลย งั้นก็บ๊ายบายนะครับ